กลับมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยค่ะอย่ามาแอ๊บนะ
Hi วันนี้คือรอคอยมาก
เย้
มากถึงมากที่สุดเลยกับเพลงนี้นะคะ
นั่นก็คือ LISA and
ลิ และ ไท
Tyla
ล่า
แต่วันนี้อาจจะแบบเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้
เนาะ
Bose
เออ
หรือเปล่า แต่ว่า Bose สามารถเข้าเป็นสปอนเซอร์ได้
คือแบบ
รู้สึกได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดเลยอยากได้ยินเสียงเต็มเต็มเบสแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเนาะอยากได้ยินแบบเด็ดแน่นๆอะไรเงี้ย
ถูกต้องนะฮะ
โบสได้นะคะ
Bose ได้นะคะถูกต้องปะ
ถูก คือคุณแม่เข้าใจปะว่าเป็นเพลงในอัลบั้มอีกหนึ่งเพลงที่ชอบเพราะว่าแล
ถูก
feat กับตัวแม่สะโพกรอบนี้นะคะคือเขาได้ปล่อย MV ออกมาแล้วได้มี MV กับเขาสักที
ถูกและ MV น่ะที่ spoil มาเข้าใจปะ
คืออะไรทุบๆอะอะไรทุบๆอะเพลงนั่นก็คือเพลง When I'm With You ไปดูกันเลยจ้ะว่าเขาจะเสิร์ฟสะโพกโจเบิร์กหรือเปล่า
When I'm with you เออมีขาย
โอ้ โบสโบส
Bose
หูฟังโบว้าว
โอ้โหเล็บ โอ้โหความชุดอะ โอ้ย
อุ้ย
เอ้ย ถูกเอ้ยโอ้โห
My girls told me take it slow, but they don't know what I
เอ้ย
เฮ้ย
สลับกันร้อง
But they don't know what I know.
ถู
Told me I should leave
ก
โอ้โห
you alone. Told me stay your ass at home, but I
โอ้โห อ่า
don't mind.
คือ
Could've been a good girl, but I won't be.
โอ้ย
เฮ้ย
แบบร้านทำผมร้านอะไร
คือสวยว้าว
I'm inside out, so
ถูก
I'ma let you control me. Give it to me good like you own me. All my pride,
โอ้ my god
สวยอ่ะ โบ
โอ้ถูก
ส
I'm with you.
ฮะ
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 When I'm with
ถูกพระพระพระโอ้โห
you.
คุณพี่โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยขนลุกอ่ะ
คุณพี่
Out on my body.
มา
เอ้ย
Dealing with a certified winner.
โอ้โหความโพกอ่ะ
Michelin stars, I would like my dinner. Said you wanna stick around, go figure.
อะไร ใหม่ๆอ่ะ
Everybody does, I'm what everybody wants.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Everybody sees, I'm what everybody screams.
คือเขาเป็น สาวโจเบิร์ก
See make
ถ
แล้ว
everybody jump, I make everybody scream.
ูก
Tell me this ain't the baddest fashion bag you ever
นี่ล่ะ ถูกต้อง
เขาไปได้
seen.
ทุกภาครัฐ
I could put you on the map and she could take you overseas.
จริง
Quick trip, one way, and I'm there for you,
ไปค่ะ
Good girl
good girl. Out there, but I'm
เฮ้ย
for you anyway. No space, I'm up there for you anyways. Any
แรง
พี
day, I make
มาก
่
plans for you. Like it when you tell me what to do.
นั่นมันส เปคหนู
Like it when you tell me break the rules.
โอ้ย
I like that side of me when we get together. I'm way better.
When I'm with you.
โอ้โห
โห
วาย
นี่มันสาวฮอต
When I'm with
มันสาวฮอตอะแบบ
โดนเออเออทุบทุบทุบ
ทุบทุบ
Oh yeah, just look
แต่ว่าต้องมีคนทุบสะโพกมาละ อุตส่าห์ปั้นมาตั้งนานต้องมาทุบสะโพกให้ยุบอีกเหรอ
ถูก เอ
เออ
อ
ถูก โอ้โหพัดลมก็เอาไม่อยู่อ่ะ
Oh yeah, just look
เลิกงาน
ได้
โอ้ย เขาเป็นเสือไง
ถูก
tiger tiger
โอ้
โอ้
ลงน้ำแล้ว ไอ้บ้าโอ้ย
เฮ้ย ลิซ่าทำอย่างนั้นเร็วพี่อยากเห็น
โอ้ my god
นี่มันสาว hotter แบบ hotter girl
hot
แบบ hottest
yeah
hot hotter hot นี่มันโคตร hot
most hot โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแมวพี่แมวอยู่ที่ขาเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โห พี่เข้าใจคำว่าแบบร้อนอีหายปะ
คือเข้าใจป่าวว่าฟังเพลงตอนแรกแบบเอ้ยน่ารักน่ารักพอทำ MV อ่ะ
อะไรอ่ะมันทุบสะโพกอะไร
มันทุบสะโพก
อย่างนั้นนะคุณแม่
มันเลื้อยลงน้ำมันกระโดดลงน้ำ โอ้
มันแบบโซะ โซะโซะ
คือ สาวเมืองร้อนทั้งสองคนที่ต้องมาเจอกันเข้าใจปะมันปะทะกันบึ้มอย่างเงี้ยเข้าใจยัง
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
คือพี่พูดเลยว่า สมพี่สมแล้วพี่สมการรอคอยมากๆคือเพลงนี้พี่อยากจะให้แบบมีมากๆ MV ซึ่งมี
ส้มละ จริง จริง
แล้วดี คุณพี่
อันดับหนึ่งอ่ะ
เพลงนี้มันต้องติดมันต้องทุกอย่างมันต้องอะไรแบบเลิศๆเลยอ่ะ
แล้วบอก จริง คือแบบฉันบอกเลยว่าไม่เห็นแบบลิซ่าถ่ายแนวนี้คือแบบนานๆทีอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่เรือยอ่ะ
เลื่อยอ่ะ
เรือยอ่ะ คือเชื่อยังว่าลิซ่าเป็นงู
เอ้ย ลูกหลานพญานาคมีจริง
โอ้
ไม่ใช่ยัง
คือชีเลื้อยชีเสิร์ฟเลื้อย
จริง และแม่สาวโจเบิร์กของเราก็ไม่ยอมแพ้นะคะสาวยั่วอยู่อย่างนั้นไม่สิ้นลาย
ไม่ยอม ยัวแบบ
อยู่อย่างนั้นนะฮะ
ยัว แบบ
จริง ทรงผมเขาเอาได้ทุกลุค
ทุกลุค ชีแบบชีเสิร์ฟได้ทุกลุคจริงๆ Tyla แบบว่า
ถูก
เป็นสาวแบบผิวแทนที่ถูกต้องมากแล้ว mood and tone เขาทำให้แบบลิซ่าเป็นแบบสาวผิวแทนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริง ถูกถูกถูก
คือ ลิซ่าสาวผิวแทนอ่ะโคตรดีอ่ะแบบเข้าใจปะ
จริง
แล้วยืนกับ guys ยืนกับ guy ที่แบบ
ถูก
มาโซ่ <laughs> คืออะไรปะ
ถูกดูในวีนะ Tyla เป็นสาวตัวเล็กมากมาก
มาก
มากนะ
มากเลย LISA ต้องแบบต้องไปเต้นแบบว่าลงข้างล่างเนาะเพราะว่าแบ่บให้มันแบบว่ามันเสมอกันอะไรเงี้ย
เออ ใช ถูกต้องถูกต้องนะ
แต่ว่าแบบไม่กินซีนกันเลย
ไม่กินซีนไม่กินซีน
นี่เห็นนี่เห็นกับตาเนื้อว่าไม่กินูซีนทุกคนมีซีนแบบ
ถ ก จริง
ถูกต้องแต่
ให้เลือกหนึ่งฉากแกชอบฉากไหน
อืม ฉันชอบฉากที่ LISA ลงไปในน้ำอ่ะแล้วก็เลื้อยในสระอะ
อ่า ถู
เลื้อยแล้วแบบแกเข้าใจปะไม่ได้เห็น
ก
LISA ลงน้ำอ่ะ
เยีย
คือมันไม่ได้ง่ายๆที่จะเห็นชีลงอ่ะเออ
เยีย จริงพญานาคกว่าจะลงน้ำเนาะ
ถูก คือ
ฉันน่ะชอบฉากนี้ท่อนฮุกแรกเลยทุบ
อ๋อทุบปะ
เออถอยลง
ปะปะ
ยาย Tyla ก็
เออ
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออถูก
ถูกคือเอาจริงๆอ่ะคือชอบหมดทุกฉากแหละที่เป็นชีอ่ะทุกฉากทุกคนที่แบบ
จริง ถูกต้อง
มันถูกต้องมากเลือกแบบเอ็กซ์ตร้าเลือกแบบว่าแดนเซอร์อะไรมาข้างหลังอะไรเงี้ย
จริง ถูกถูกถูกความพัดความอะไรเนาะ
เออซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหเพลงนี้ถูกจริต
ถู ก
MV ถูกต้องคนถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ
เยีย ภาพรวมคือ
ด
อิ่มหีนำสำราญคือเราก็คาดหวังนิดนึงแหละแต่เขาทำเกินเบอร์
เออ เกินคือจริงๆอ่ะแอบหวังว่าจะเห็นแบบว่า สะโพกมากกว่านี้นิดนึงแต่ว่ามาแค่นี้พี่พอแล้วพี่พอ
เออ โอเคพอดีละ พอดีละเออ
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะกับเพลง When I'm With You ที่มี
ถูกต้องค่ะ
MV แล้วบอกเลยฟังเพลงว่ามันว่าถูกจริตแล้วดู
เยีย
MV ไปด้วยคุณแม่ทุบ ทุบทุบ
ทุบทุบเอออยากได้ยินเสียงทุบสะโพกชัดๆก็ต้องโบส
เออ
<laughs> อยู่อย่างนั้นมา
เข้าได้นะคะ
เข้าได้นะคะขายกัน
ถ้าโบทดูอยู่
ถูกต้องนะคะก็ส่วนนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลความคิดส่วนตัวของเราสองคนนะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเนาะก็เป็นความชอบส่วนตัวของพวกเราเนาะ
ถูกต้องค่ะ ถูกค่ะคุณแม่
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เรานะคะไว้ครั้งหน้าพวกเราจะมา react เพลงอะไรเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ
ถูก บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย